Snow Music Studio.
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคี นครศรีธรรมราชจำกัด ซึ่งเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการติดปีกชุมชนด้วยทักษะดีพร้อม หลักสูตรการทำน้ำพริกไตปลาแห้ง และน้ำพริกป่าย่าง ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน สองร้อย คน ณ ศาลาประชุมหมู่ที่ สาม ตำบลคลองปราบ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยได้รับเกียรติจากนายสมคิด ดำฉวาง นายกเทศมนตรีตำบลพรุพี นางสิริเพ็ญศรีสมโพธิ ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานภูมิภาค ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ และนายเจนรบ ชนะราวี กรรมการบริหารบริษัทประชารัฐรักสามัคคี นครศรีธรรมราชจำกัด ร่วมเปิดการอบรม ทั้งนี้ในการอบรมดังกล่าว นางสาววชิราภรณ์ กาญจนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต สาม พรรครวมไทยสร้างชาติ ได้เข้าร่วมพบปะพูดคุยกับประชาชนผู้เข้าอบรมด้วย สำหรับวัตถุประสงค์ในการอบรมครั้งนี้ คือการเพิ่มทักษะทางธุรกิจเพื่อเพิ่มพูนรายได้ อันนำมาซึ่งความเข้มแข็งของชุมชน และกระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในระดับชุมชน รวมถึงการนำองค์ความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อให้กับชาวชุมชนในรุ่นต่อไป
ค่ะดิฉันนางกาญจนาเกตกล้ามีความยินดีที่ได้มีโครงการดีๆเข้ามาในชุมชน เพื่อไปต่อยอดให้กับกลุ่ม ในหมู่บ้านในชุมชน เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ เยี่ยมค่ะ